ชาวเน็ตเสียงแตก เผยสาเหตุไม่ให้กำลังใจ หลังอ้วนรังสิตคืนดีภรรยา กลับมาคืนดีกันแล้วหลังจากทะเลาะกันหนักระหว่างอ้วนรังสิตและมะม่วงที่หนุ่มอ้วนไปง้อภรรยาถึงเกาหลี กลับมาคืนดีกัน และหนุ่มอ้วนก็โพสต์โมเมนต์สวีทกับภรรยาลงอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางหลายคน ทั้งคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างยินดีกับการกลับมาคืนดีกัน แต่มีชาวเน็ตรายหนึ่งเสียงแตกไม่เห็นด้วย โดยคอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุดของหนุ่มอ้วนบอกว่าพฤติกรรมของลูกที่แสดงออกต่อพ่อเริ่มไม่ปกติแล้วนะคะ ลองฟังที่นักจิตวิทยาเขาวิเคราะห์ดู แล้วไม่ต้องไปว่าคนที่วิเคราะห์เรื่องของคุณว่าเผือกหรืออะไรนะ เอาเรื่องปัญหาในบ้านมาบอกหมด ทำเป็นคอนเทนต์เลย มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนนอกวิพากษ์วิจารณ์อย่างแน่นอน เวรกรรมตกที่ภรรยาและลูก บอกตรงๆว่าไม่เชียร์ให้กลับมาคบ ผู้หญิงมีดีกว่าทุกอย่าง ทำไมต้องมาทนกับอะไรแย่ๆแบบนี้ สงสารมาก โคตร red flag และโคตร toxic ทั้งคำพูดตอนสัมภาษณ์ต่างๆ การสื่อสารกันในคลิป ถ้าดูแลเขาให้ดีกว่านี้ไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปเนอะ เห็นใจที่มีลูกแล้วผู้หญิงต้องเลือกอยู่ ให้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็เพื่อลูก ซึ่งไม่รู้ว่าคุณจะคิดได้ไหม หวังว่าจะคิดได้แล้วกันนะ แต่ขอไม่เชียร์ไม่ติดตามไม่ให้กำลังใจ จนกว่าจะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ